สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Tom and Jerry Chase นะครับ แล้วก็วันนี้ก็มา challenge เหมือนเดิมครับ challenge ไม่ใส่การ์ดใบความรู้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมาเล่นแมวไลนิ่งหรือแมวส้มกันนะครับ โดยจะไม่ใส่การ์ดใบความรู้เลยนะครับ นี่ครับ ไม่ใส่จริงๆนะครับ แล้วก็ก็ยังใช้เป็นถังขยะเหมือนเดิมครับ เพราะยังไม่มีอะไรอัพเป็นปลา เป็นปลาเน่าปลาเค็มนะครับ ก็เป็นยังไงก็ไปดูเลยนะครับ ก่อนจะไปนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กันเหมือนเดิมก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านแล้วจะไป แล้วอะไรที่ผมจะแก้ไขได้เดี๋ยวผมจะแก้ไขให้ทุกคนนะครับ ก็ไม่ต้องพูดมากไปชมกันเลย แล้วเราก็จับคู่เจอแล้วนะครับ เจอห้องแล้วนะครับ เป็นโหมดบ้านคลาสสิก เป็นห้องบ้านคลาสสิกนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยเปลี่ยนเป็นแมวส้มแล้วกันครับ กันเขาเอาตัวโจมตีเรามาเยอะนะครับ เดี๋ยวเขาเลือกกันหมดแล้วนี่ ผมเลือกเป็นแมวส้มครับ นี่จะให้ดู perk ดูการ์ดเป็นความรู้ไม่มีเลยนะครับ งั้นนั้นก็ไปลุยกันเลย แมวส้มนั้นเล่นง่ายกว่าแมวดำมากเลยครับ ถ้าเราไม่ใส่การ์ดใบความรู้ เพราะว่าแมวส้มมันอึดกว่าแมวดำ แล้วก็คือเราสามารถคว้าหนูได้เลยในทีเดียวเลย ถ้าเราอัพ skill ติดตัวเต็ม ไม่ใช่ skill หนึ่งเต็ม ก็จะเล่นง่ายกว่านะครับ ซึ่งแมวดำผมคิดว่าเล่นยากมากถ้าไม่ใส่การ์ดใบความรู้ แต่ดูจากเกมนี้แล้วหนูก็แบบโหดร้ายเหมือนกันนะครับ มี
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ทอฟฟี่ทั้งสองตัวเลยนะครับ ทอฟฟี่ ไม่ใช่ทอฟฟี่ วางกับดัก
A robot mouse is on site.
วางไปให้หมดครับ กับดัก อย่าวางเยอะก็พอครับ เดี๋ยวจะปลาหมอตายเพราะปากเองนะครับ นี่เรียบร้อย ดีหันหลังมาตีได้อยู่นะครับ skill ติดตัวนำก็แล้วกันได้ปืนมานะครับ พยายามยิงปืนนะครับ อย่าเก็บไว้ครับ เดี๋ยวมันจะ โอ้โห <laughs> กับดัก บินมาตรงนี้เลยเหรอ เขาอยู่ข้างล่างนู่นครับ เคลียร์ เคลียร์น้ำแข็งให้หมดนะครับ เขาก็น่าจะไม่ เขาน่าจะไม่ขึ้นมาแล้วล่ะ มีน้ำยาหรือเปล่า อ่า มีน้ำยา มองไกลอันนึงนะครับ
A mouse is on site.
เขาน่าจะเกิดกันข้างล่างนู้นหมดเลยนะครับ คงไม่มีใครมาเกิดข้างบน ไม่มีใครออกประตูจากข้างบน
The mice have picked up some cheese. The mice have picked up some cheese.
ต้องหนมาเลยนะครับ ดีเขาไม่ปิดประตูไว้นะครับ เรียบร้อยนะครับ
They've pushed through a wedge of cheese.
มัดไว้ตรงนี้เลย เห็นการเข้ามาช่วยนะครับ เอาน้ำแข็งทิ้งไปด้วยครับ ถือ เจกันเอาแล้วกันครับ โอ้โห ไม่โดน เรียบร้อยนะครับ ได้อีกแล้วอีกหนึ่งตัว โอ้โห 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 ยับ
A mouse has been rescued.
ยับเลยนะครับ โอ้โห อ้าว โดนปืนยิงตายเลยนะครับ
The mice have picked up some cheese.
ไม่ใช่ตาย ล้มเลยนะครับ
The mice have picked up some cheese. A mouse has been rescued.
อ่าลง
A mouse has been rescued.
อือหือ โอ้โห
They've pushed through two wedges of cheese.
เดี๋ยวก็ดัก อีก เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้น่าจะบินแล้วนะครับ
The mice have picked up some cheese.
อืม หนักหน่วงมากเลยครับ ไม่ไม่ได้ใส่การ์ดมา เนี่ย
A mouse has been eliminated.
อ่าบินไปแล้วหนึ่งนะครับ เรียบร้อย อีกหนึ่งนะครับ โอ้ เก้าอี้อยู่ไกลมาก เอ้า เอ้า อะไรเนี่ย น่าจะเป็น โอ้ เขาได้ปืนอีกแล้ว เอ้า โดน โอ้ ไม่ได้เก็บ ย้ำยาเกาะมาครับ มัดไว้ข้างบนเลยนะครับ ตอนนี้เขาดันชีไปแล้วสองก้อนนะครับ
They've pushed through three wedges of cheese.
เล่นยากนิดนึงนะครับ เพราะเรา เพราะเราไม่มีการ์ดแบบความรู้ก็จะเล่นยากนิดหน่อยครับ นี่เราดันนี้ไปเลย เรียบร้อยนะครับ อันนี้ไม่ได้บอทนะครับ นี่เป็นคนนะครับ อันนี้ทำไมเขาไม่กินน้ำยา ผมก็ไม่ ไม่กิน ของเพิ่มเลือด
A mouse has been rescued.
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มาตรงนี้ดีกว่านะ
A mouse has been rescued.
ฮะไม่ได้ครับ โอ้โหโอ้โอ้ตีไม่โดนเรียบร้อยนะครับล้มนะครับเสียดายไม่มี เอ้าทำไมเขา
The mice have picked up some cheese.
เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเราคว้าเขาทีเดียวได้เลยนะครับ ลำบากมากครับ ไม่มีการเหยียบกับดัก เล่นมาสามคลิปก็บ่นสามคลิปนะครับ เพราะมันลำบากจริงๆเหลืออีกสิบสามวิเขาก็จะบินแล้วนะครับ
The mice have picked up some cheese.
รอครับว่าเขาจะมาช่วยหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะกด skill อ่า น่าจะ ไม่ละ
A mouse has been eliminated.
บินไปละสองนะครับเรียบร้อย อ่า มีเก้าอี้ตรงนี้หนึ่งตัวพอดีนะครับ
They've pushed through four wedges of cheese.
เรียบร้อยนะครับ น่าจะจบแล้วนะครับ ถือว่าแมวส้มก็เล่นไม่ยากนะครับ ถ้าเราไม่ใส่การ์ด มือใหม่ก็เหมาะเหมาะมากครับกับตัวนี้ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ น่าจะชนะแล้วล่ะ
A mouse.
อ่า ชนะแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าใครชอบช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ